สวัสดีครับวันนี้มีสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้รู้จักครับ เห็นดอกนี้อาจจะงงๆว่าดอกอะไรนะครับ ถ้าบอกชื่อก็อาจจะงงๆเหมือนกันว่าต้นอะไรนะครับ อันนี้คือดอกโทงเทงครับ อาจจะเคยได้ยินไหมฮะ ชื่อ ต้นโทงเทงนะฮะ นี่ดอกมันนะดอกขนาดเล็ก ดอกไม่ใหญ่นะฮะนี่ เทียบกับนิ้วชี้นะฮะ ก็เป็น ดอกโทงเทงนะครับ ถ้าพูดถึงโทงเทง ก็อาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าพูดถึงเคฟกูดเบอรี่ ที่เราเคยกินกันบางคนอาจจะรู้จักหรืออาจจะชื่อ โทงเทงฝรั่งอะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะเคยได้ยินชื่อใช่ไหมฮะ นี่มีลูกอย่างนี้ ครับ อาจจะ คุ้นๆลักษณะนะฮะว่าเอ๊ะอย่างนี้เคยเห็นนะถ้าลูกมันสีเหลืองๆแล้วก็ข้างในมีเม็ด เอามากินได้อร่อยอร่อยนะฮะ ชื่อเคฟกูสเบอรี่นะครับ มันเป็น ไม้ในตระกูลเดียวกันนะครับเป็นไม้วงมะเขือนะครับ กินได้นะครับแต่สำหรับ เจ้าโทงเทงนี้นะครับ มีลักษณะเหมือนกับเคฟกูสเบอรี่ทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่า อันนี้ยังดิบ มันจะมีรสขมนะครับ สุกแล้วก็อาจจะมีรสขมเช่นเดียวกันนะฮะไม่เคยลองนะฮะ นี่ครับก็เป็น พันไม้บ้านเรานะครับที่ขึ้น อยู่ทั่วไป ผมเรียกว่าเป็นวัชพืชที่บ้านผมนะฮะเพราะผมใช้ไม่เป็นฮะ ตำราเขาบอกว่า มันใช้ในการขับเสมหะแก้ร้อนในนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็แก้โรคอื่นๆได้อีกหลายโรคนะครับ ถ้าลองไปหาใน Google นี่เขา list ไว้ประมาณ 17 อย่างนะฮะ สำหรับ เจ้าโทงเทงนี้นะครับ ก็อยากจะ บอกว่าจริงๆแล้ว วัชพืช บ้านเรานี่ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็คือโทงเทงก็เป็นอย่างหนึ่งที่ แนะนำให้รู้จักนะครับ